ทองคำสู่ขอเจนนี่ ยิวฉัตรมงคลหอบทอง4กล่องใหญ่ แต่งงานเจนนี่ได้หมดท่าสดชื่น ซูมกันตาแตกค่ะหนุ่มยิวหอบทอง4กล่องใหญ่ แต่งงานเจนนี่รัชนกเจ้าของค่ายเพลงได้หมดท่าสดชื่น ครอบครัวทั้งสองฝ่ายสุดชื่นมื่นค่ะ หลังจากประกาศข่าวดีว่ากำลังมีทายาทเนี่ยเรียกได้ว่าชาวได้หมดท่าสดชื่นเองก็ยินดีมากๆเลยแหละค่ะ แล้วก็เมื่อวานที่ผ่านมานี้ทางด้านของคุณพ่อคุณแม่ป้ายแดงเองเนี่ยก็ได้มีการจัดงานวิวาห์แบบมื่นชื่นเลย ทางด้านของทั้งคู่จัดงานกันที่อำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ เรียกได้ว่างานระดับบิ๊กกันก็ว่าได้ ซึ่งทั้งคู่เองยืนยันว่าจะจัดงานแต่งงานขึ้นที่บ้าน และจำกัดคนตามมาตราควบคุมโรคโควิด -19 อย่างเคร่งครัดด้วยเลยค่ะ พร้อมเข้าพิธีแต่งงานอย่างชื่นมื่นวันที่ 11 พฤศจิกายน 2564 ที่ผ่านมา ในงานนี้เนี่ยชาวของเพจเจนนี่เองก็ออกมาไลฟ์เป็นการไลฟ์ถึงบรรยากาศภายในงานของตัวเองและแฟนหนุ่มค่ะ ที่มีญาติผู้ใหญ่และเครือญาติมาร่วมงานอย่างอบอุ่น ซึ่งหนุ่มยิวเองก็ยกขบวนขันหมากมาสู่ขอตามประเพณีที่เจ้าสาวเขาและก็คนในครอบครัวเพื่อนสนิทเองรอยินดีกันอย่างคับคั่ง ทางทีมงานต้องขอแสดงความยินดีกับทั้งคู่ด้วยค่ะ